สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆการสร้างเสื้อปกบัวราบนะคะ บัวราบ หรือ ปกทหารเรือปกกะลาสีการสร้างทำเหมือนกันนะคะ ทำแบบปกบัวใหญ่แล้วราบติดกับตัวเสื้อนะคะมาดูวิธีทำเราต้องการเป็นแหลมหรือว่ากลม ให้เราวาดตามที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ดูเฉพาะปกนะก็ทำครึ่งตัวนะคะ ในการที่เราจะทำปกนะเพื่อนๆปรับไหล่นะเสื้อที่เราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยปรับไหล่ให้เรียบร้อยนะคะปรับไหล่ให้เรียบร้อยนะ ปรับไหล่ให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ก็ปรับไหล่แล้วนะนี่ค่ะ จะวาดในส่วนของ บัวตรงนี้จะเป็นคอกลมนะคะ ถ้าเราอยากได้ติดคอเราไม่ต้องไปวัดออกมาเยอะนะตัวนี้ก็จะวัดออกมาอยู่ที่2เซนนะคะ จากจุดนี้1เซน2เซน3เซนแล้วแต่เรานะคะถ้าเราไม่อยากให้ติดคอเราก็วัดออกมาเยอะนะตัวนี้ก็จะวัดออกมาอยู่ที่2เซนนะนี่ค่ะ ในส่วนของด้านล่าง นี่ค่ะ2เซนตัวนี้จะกว้างนิดหน่อยนะคะ2เซน2เซนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งแบบนี้เลยนะคะเป็นรูปคอ หัวนกแก้วก็ได้นะคะเพื่อนขาจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เรา หรือถ้าเราอยากได้ตรงทรงคอของตรงนี้เป็นรูปเหลี่ยมเราก็วาดเหลี่ยมนะเป็นทรงแหลมเราก็วาดแหลมแต่ตัวนี้จะเป็นทรงกลมในส่วนของคอนะคะในส่วนของคอทีนี้ เราก็นำชิ้นหลังนะคะพับตรงปลายไหล่ชิ้นหลังที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคอนะคะกว้างออกมาเท่าไหร่ด้านหลังก็กว้างออกไปเช่นกันให้เท่ากันนะคะ2เซนก็2เซนเช่นกัน1เซน1เซนครึ่ง2เซน3เซนแล้วแต่เราให้เลือกเอานะคะให้ดูความเหมาะสมของหุ่นของเรานะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านหลังวัดลงไป1เซนนะคะ คอลึกโค้งค่ะ นี่เลย ทีนี้เราจะวาดในส่วนของคอตรงนี้ ติดเข้าไว้ก่อน ปกเขาจะใหญ่นิดนึงทีนี้การที่เราจะทำปกให้เราวาดเลยนะวาดตามรูปของคอตรงนี้ไปเลย เราอยากได้ใหญ่แค่ไหนกี่เซนกี่นิ้วเราก็ว่ากันไปตัวนี้นะจะกะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วจากเส้นคอตรงนี้นะคะ6นิ้วถึงไหนติ๊ก นะคะ6นิ้ว5นิ้วเลือกเอานะคะเลือกเอาโค้งนะคะ วนตามคอเลยนะคะเพื่อนขาตามคอของเราเลยที่เราวาดนะ อันนี้6นิ้วของก้อยใหญ่นะบอกไว้ก่อนนะคะเพื่อนขาของก้อย6นิ้วนี่ใหญ่นะคะ เราก็วาดเลยนี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ หมุนกระดาษจะเพิ่งเวียนหัวนะคะเพื่อนค่ะจะได้เป็นรูปทรงลักษณะนี้ทีนี้ในส่วนของปกเสื้อนะคะตรงกลางตรงนี้เราต้องการให้เขาแหลมมาหน่อยหนึ่งนะคะ วัดจากกลางเสื้อตัวเนี้ยกลางหน้าเราวัดออกมา1เซนครึ่งหรือ2เซนก็ได้แล้วขีดนะนี่ค่ะ เพื่อนเห็นไหมนี่ค่ะขีด นี่ค่ะจากจุดนี้วัดมา1เซนครึ่งถึง2เซนนะนี่ค่ะแล้วก็ขีดหาตรงคอของเรา ตรงส่วนของคอตรงนี้ปกเสื้อตัวนี้นะที่เราวาดเสร็จแล้ว เพื่อนๆขาตรงที่ก้อยขีดบอกว่า6นิ้วเนี่ยมันจะใหญ่นะเพื่อนๆต้องดูนะอันนี้ไม่ใช่ว่าทำตามก้อยว่าเอา6นิ้วเลยนะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใหญ่อย่าให้ถึง6นิ้วนะเพราะว่าลูกค้าเจาะจงมาต้องการปกใหญ่ในกรณีที่วาดปกตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกส่วนคือเท่ากันคือ6นิ้วถูกต้องไหมคะทีนี้ตรงด้านหน้าเราต้องการให้เขาเทหน่อยจากจุดนี้นะคะเราจะปรับลงมาประมาณอีก1นิ้วหรือครึ่งนิ้วนะคะปรับลงมา ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะขีดแต่ง นะคะแบบนี้ นี่ค่ะ เขาจะได้แลเห็นแตกต่างนะคะ เรียวนี่ค่ะแบบนี้นะคะเพื่อนค่ะ นี่เลย นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ตรงส่วนปกเนี่ยเราได้แล้วนะคะเราได้แล้ว นี่ค่ะเราจะลอกออกมา ทบหลัง จะทบหลังหรือกระดุมหน้า หรือจะซิปหลังทบหน้า การสร้างปก ทำเหมือนกันนะคะการทำปกทำเหมือนกันอันนี้ก็จะลอกออกมานะคะลอกในส่วนของปกออกมา ในส่วนของปกถ้าเราจะทำซิปหลังนะคะตรงกลางหลังของปกเราจะต้องตัดต่อนะคะเราจะต้องตัดต่อนะ ลอกปกออกมา ตรงนี้กลางหลังนะเดี๋ยว ลอกออกมาก่อนนะคะ กิ้งตรงเส้นไหล่ตรงนี้ออกมาด้วยนะคะนี่ค่ะ กิ้งส่วนของปกที่เราต้องการใหญ่กี่มากน้อยตามรูปเลยค่ะ กิ้งตรงเส้นกลางหน้าตรงนี้ออกมาด้วยนะคะเราจะได้แลเห็นว่ามันเราออกมากี่เซนกี่นิ้วนะนี่ค่ะ กลางหลังนะคะ เส้นไหล่คอหน้า เพื่อนๆไม่งงนะตรงนี้มันเป็นจากจุดนี้คือ6นิ้วรอบ3นิ้วรอบหรือ4นิ้วรอบก็อะไรก็แล้วแต่พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะพอวาดเราวาดปกรอบเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงปลายปกตรงชิ้นหน้า หรือชิ้นหลังถ้าเราต้องการให้เขาแหลมสวยนะคะให้ปรับลงมาประมาณ1เซนครึ่งหรือประมาณครึ่งนิ้วนะคะแล้วแต่งเส้นใหม่ชิ้นหลังก็เช่นกันนะคะชิ้นหลังถ้าเป็นซิปหลังนะคะเดี๋ยวก็จะบอกนะ ถ้าในกรณีชิ้นซิปหลังนะคะไม่ได้สันทบตรงกลางหลังตรงนี้ให้ปรับปกมาเหมือนชิ้นหน้าตรงนี้ก็คือปรับปลายลงไปประมาณ1เซนครึ่งหรือประมาณครึ่งนิ้วนะคะแล้วแต่งเส้นนี่ค่ะแล้วแต่งเส้นใหม่นะคะให้เขาแหลมนิดหน่อยเพราะว่าเขาจะแยกไงเขาจะแยกออกแต่ถ้าเป็นสันทบเราใช้เส้นตรงโค้งเสมอกันก็คือ6นิ้ว5นิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ลอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกางออกมา เส้นไหล่นะคะ ตรงนี้นะ กลางหลังนะคะ คอหน้า คอหลังนี่ค่ะ คือเส้นนี้นะคะ นี่เราก็ขีดออกมาแล้วนี่ค่ะ จุดนี้ เราจะได้รู้ว่าปกของเรานะมันถางแยกออกไปกี่เซนนะคะ ปกตรงนี้เราลอกออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้แบบนี้เลยก็ได้นะคะเราจะใช้ตรงแผ่นนี้ไปตัดปกเลยก็ได้ทีนี้ เวลาก้อยทำของลูกค้านะคะก็จะเก็บตรงปลายตรงไหล่ตรงเนี้ย มันชี้ไปส่วนตัวก้อยนะคะก็จะมองว่าเขาชี้ไปตรงเนี้ย จะเก็บเข้ามาข้างละ1เซนครึ่งรวมกันแล้วก็คือประมาณ3เซนนะคะนี่ค่ะเก็บเรียวมาหาเส้นคอนี่ค่ะนี่ค่ะเฉพาะตรงกลางตรงปลายไหล่นะคะนี่ค่ะเก็บเข้าไปนะคะ ก้อยขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ ไม่เก็บก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะไม่เก็บก็ได้นะ แต่มันก็จะ ชี้ๆนิดหน่อยนะคะไม่เก็บก็ได้ นี่ค่ะแล้วก็แต่งเส้นให้สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปกทหารเรือ นะคะ เราวาดรูปทรงตามที่เราต้องการเลยการลอกปกสร้างปกทำแบบนี้นะคะ จะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับความต้องการของเราค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก้อยจะตัดออกไปก่อนนะ อันนี้คือเสร็จแล้วทีนี้ถ้าเราต้องการจะใส่ระบายจะแต่งลูกไม้นะคะเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะแยก นี่ค่ะ ตรงปกเสื้อนะคะ จะเก็บตรงปลายไหล่ตรงนี้เข้า1เซนครึ่งข้างละ1เซนครึ่งรวมกันก็คือ3เซนในส่วนของชิ้นหน้านะคะเพื่อนขานี่ค่ะเห็นไหมมันก็จะอยู่ตามนี้ ตรงชิ้นหลังนะคะอย่างที่ก้อยบอกถ้าเพื่อนๆอยากให้ชิ้นหลังเขาแหลมเหมือนด้านหน้าก็อย่างที่ก้อยบอกให้ขีดลงไปอีกประมาณ1เซนครึ่งหรือครึ่งนิ้วแล้วก็ตวัดให้เขาแหลมสวยถ้าไม่อยากให้เขาแบบเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะในกรณีที่เราจะใส่ลูกไม้หรือใส่ระบายอะไรก็แล้วแต่ความใหญ่ของปกเราได้ประมาณนี้แล้วเราจะทำระบายใหญ่อยู่ที่เท่าไหนนะคะ รอบปกตรงนี้ เราวัดเข้ามาเท่านั้นสมมุติว่าจะทำระบายใหญ่อยู่ที่2เซนนี่ค่ะเราก็วัดจากปกของเราปกจริงของเรานะคะ2เซน2เซนจำนวนใหญ่แค่ไหนเรากะขึ้นมาเลยค่ะก็คือรอบปกนะคะ เราจะไม่ใช้ปกจริงของเราไปตัดเลยแล้วนำระบายมาใส่ต่างหากแล้วปกเรามันจะใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเราต้องการปกแค่นี้เราร่างขึ้นมาก่อนทีนี้เราก็จะมา หักในส่วนของปกออกในส่วนที่เราจะมาติดระบายหรือแต่งลูกไม้นะคะตรงริมนะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็ร่างขึ้นไปแต่ถ้าเราไม่ต้องการใส่ลูกไม้หรือแต่งระบายเราก็ตัดชิ้นใหญ่ของเราเลยก็คือไม่มีการ วาดปกใหม่นะคะนี่ค่ะ สมมุติว่าเราจะใส่ระบายเนาะหรือว่าลูกไม้อะไรก็แล้วแต่นี่ค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นระบายยื่นออกไปตรงส่วนของคอก็จะชิดกันนะคะ ของปกเสื้อนะคะปกตรงนี้เราอยากได้รูปทรงไหนแหลมหรือมน เราวาดไปเลย เราวาดเอานะคะ เราอยากได้ปลายมนเราก็วาดเขาให้มนนะคะในส่วนของปกเสื้อนะคะนี่ค่ะขึ้นอยู่กับมือเราวาดแต่การสร้างปกทำเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากติดตรงส่วนไหล่ปลายไหล่ตรงนี้ก็ไม่ต้องปิดนะคะก็คือใช้เต็มแผ่นลอกออกมาก็คือใช้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างปกบัวเรียบหรือบัวราบนะคะที่ช่างเขาเรียกกันหวังว่าคลิปที่ก้อยทำนะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะกดติดตามช่องไว้นะคะก้อยแบ่งปันให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ